ได้แล้วได้แล้วโอเคประมาณนี้
เอาประมาณนี้เนาะมุมโอเค สวยอ่ะมุม
สวยแล้วสวยแล้วฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะทุกคน
ห่างหายกันไปนานมาก เพราะว่า
กับการช้อปปิ้งของแต่งบ้าน
จริง แต่ว่าเราอะเสียทรัพย์ไปเยอะมากเลยนะ กับ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ที่ผ่านมา แต่ว่ามันเป็นหมวดเสื้อผ้าไง ทุกคนได้ดูกันหรือยังคะอ่ะแปะลิงก์แล้วหนึ่ง
<laughs> ฝากฝากฝากคลิปตัวเอง
เออตามไปดูกันได้นะคะ คลิปเนี้ยจะเป็น unbox ของแต่งบ้านเลย ด้วยความที่มันแบบ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด อะไปเห็นของน่ารักเต็ม
แล้วไอเราก็แพ้เขาว่าแบบของแต่งบ้านน่ารักน่ารักอะก็คือชอบมากเลย
สายของเรานะคะ ก็คือสายช็อปแบบคุ้มๆนะรอบเนี้ย <laughs> เราอะตั้งงบประมาณไว้ว่าเราจะซื้อคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ใช่ก็รวมๆแล้วก็สามพัน
ก็เลยแบบเนี่ยที่ผ่านมา สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด อะเราจะบอกว่าแอบไปช้อปปิ้งเว็บไซต์เว็บหนึ่งมานะคะ ก็คือ knock knock dot com นะคะทุกคนมันจะเป็นเว็บไซต์ที่รวมเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านแบบแบบทุกสิ่งทุกอันเลยอะมีของแต่งบ้านทั้งในห้องน้ำห้องนอนห้องครัวห้องนั่งเล่นโอ้โหครบทุกห้องทุกคนแบบสารพัดสารเพ
เยอะมากกระเบื้องปูพื้นก็มี
แล้วก็มีพวกนี้ด้วยนะ พวกวัสดุก่อสร้างเขาก็มีนะคะ เรียกได้ว่าเว็บไซต์เนี้ยก็คือมีครบทุกวงจรเลยนะ จะบอกว่าคนลดเยอะมาก
ใช่เขานี่ไงสิบเอ็ดสิบที่ผ่านมาก็คือเราก็เจอประสบการณ์ฝนดิวตก
อืม <laughs> อันนี้เป็นชื่อแคมเปญเขานะคะทุกคนแบบว่าฝนดิวมันตกลงมาแล้ว เราเราก็เลยได้โค้ดส่วนลดในรอบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทป้าเคส
ใช่ก็คือใครที่เกิดซื้อครั้งแรกก็คือลดไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืมแต่ว่าก็จะมีแบบว่าขั้นต่ำของเขายังไงก็ลองเข้าไปดูข้อมูลเขานะ รู้สึกจะลดสูงสุดแบบ หนึ่งพันสองร้อย บาทก็มีสำหรับการช็อปครั้งแรกนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครไม่ทันช่วง สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะ ที่เขาลดแบบว่าเยอะๆนะทุกคน ช่วงสิ้นเดือนนี้นะคะ เขาก็จะมีลดส่งท้ายปีด้วย
ใช่ก็จะเป็นโปรของ Black Friday เปย์ส่งท้ายโค้ดลดทั้งเว็บเลย
ใช่ ก็คือจริงเหรอ มันจะมีโค้ดลดทั้งเว็บเลยเหรอ
ใช่ใช่มันมีโค้ดลดทั้งเว็บก็แบบใช้ได้ทั้งเว็บเลย
อ่า ก็ยังไงลองไปติดตามโปรโมชั่นเขาดูนะคะ ซึ่งส่วนนี้ก็คือลองกดเข้าไปในเว็บ knock knock dot com ได้เลยเนาะ
ใช่เพราะว่าจริงๆเขาก็จะมีโค้ดลดแต่ละเดือนแบบตลอดอยู่แล้วอะอืมเว็บก็ใช้งานง่ายด้วยก็เข้าไปปุ๊บก็จะมีแบนเนอร์ว่ามีโค้ดลดโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นแล้วก็เข้าไปเก็บแล้วก็หาเลือกซื้อของได้ตามหมวดหมู่เลย
อืม อืมเจ๊ เปลี่ยนมุมทุกคนมาอวดของนะคะ ขอเป็นมุมนี้นะ อันนี้ก็คือของที่เราซื้อมาในงบ สามพัน บาท ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ
ใช่จริงๆมันมีหลายชิ้นนะทุกคนมันเป็นชิ้นแบบยิบย่อยเล็กๆ
ยิบย่อย เทียนหอมคิวบิกนะคะทุกคนจากร้าน
<laughs> ร้าน พิกซี่นะครับ
อันนี้คือแบบมาเป็นเซตป้าเคส
ใช่ใช่อันนี้สั่งเป็นเซตเลยจริงๆจะสั่งแยกก็ได้นะจะสั่งแค่น้องเทียนคิวบิกก็ก็สั่งได้แต่เคสอะสั่งมาเป็นเซตเพราะว่าถ้าสั่งเป็นเซตอะมันร้อยห้าสิบเก้าแต่ถ้าสั่งน้องคิวบิกหนึ่งชิ้นมันร้อยสามสิบเก้าเป็นจินซื้ออะไร
อ๋อ เอาก็ต้องซื้อแบบนี้สิ
เออเป็นเซตสิ
เอาความคุ้มสิทุกคน อุ้ยกลิ่นหอมอะเหมือนสบู่อะมันมีความแบบ fresh fresh ป้าเหมือนเพิ่งอาบน้ำเสร็จอะ
ใช่ใช่แล้วมันแบบว่าเอาไปวางไว้อะบนโต๊ะอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบมินิมอลน่ารักมากเลยอะ
อ่ะซื้อ
เราซื้อเพราะว่า
ตะกร้า
<laughs> ตะค่า วาง
เขาเรียกอะไรที่วางหวายวะ
ถาดถาดวางถาดวางน่ารักอะทุกคนดูสิวางคู่กันแบบว่ามันต้องแบบว่าน่ารักมากเลยเนาะจิน
ตามจริงอะดึกๆอะเราชอบจุดเทียนมากเลยนะแต่ไม่รู้เทียนแบบนี้เขาจุดกันปะ
ไม่ไม่กล้าจุดเอาไว้ตั้งโชว์
อ๋อถ้าจุดมันจะไม่เป็นคิวบิกแล้วนะ
เอาไว้ให้ ใช่ใช่เดี๋ยวมันจะไม่ใช่ลูกคิวบิก
ใครที่แบบเป็นสายกลิ่นเทียนหอมกลิ่น fresh fresh กลิ่นแบบดมแล้วแบบตื่นเช้ามาอาบน้ำสะอาดอะไรเงี้ยคือกลิ่นนี้เลยทุกคน
แล้วก็ที่ตูดเขานี่เขาจะมีแบบว่าเขาเรียกไงเหมือนปักเอาไว้ไม่ให้มันล้มปะมันตั้งได้ง่ายอะ
ไม่ใช่เคสอันนี้คือไส้เทียน
เขาเรียกอะไร เอ้าเหรอ
เออ
ไอเราก็นึกว่าฐานมันขอโทษค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นอันนี้เลยทุกคนแก้วอยากสไตล์เกาหลีทุกคนมินิมอลไหมสีออกใสๆแล้วก็มีความโฮโลแกรมด้วยนะ
ทุกคนน่าจะเห็นบ่อยในแบบ ไอ จี Reel อะแบบว่าเห็นป้าที่เขาทำ home cafe ต้องมีเลยแก้วใบนี้
อ่าอันนี้จากร้านไหนนะ
Don't tell me how to desk
ใครเป็นคนตั้งชื่อคะดีจริงๆเรารู้สึกว่าถ้าการกินน้ำตอนเช้าแล้วเราได้กินน้ำในแก้วโฮโลแกรมที่สะท้อนแสงอาทิตย์มันจะต้องสวยมากแน่ๆเลยทุกคน
ก็จะมีความวิบวับเพิ่มความสดใสในเช้านี้
เอ้ยแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากนะวัสดุจะแบบเป็นแก้วที่แบบเนื้อหนาหน่อยมีความแบบมีน้ำหนักอะใช่ป่ะเคส
เออใช่ใช่ค่อนข้างหนักเลย
มันใหญ่นะเคสดูดิอุ้งมือเคสคือจะเต็มแล้วอะ
นี่ อุ้งมือเราก็คือประมาณเท่านี้เลยค่ะทุกคน แต่มันจับง่ายนะด้วยความที่มันเป็นรอยหยักแบบนี้แบบนั่งทานข้าวอยู่ใช่ไหมก็แบบว่า
อืม
หยิบจับขึ้นมาดื่มง่าย
ชอบตรงที่แบบว่าเวลาสะท้อนแสงอะคือเลิศมากแล้วก็เนี่ยเวลาวางบนโต๊ะอะแค่แบบวางเฉยๆแล้วแดดส่องแล้วเราหมุนแค่เนี้ยไอ้ตรงพื้นสีขาวมันจะแบบเล่นแสงใช่ไหมเคส
อ่าใช่ใช่ใช่ใบนี้อยู่ที่ร้อยเก้าเก้าป่ะใช่ไหม
อย่างเงี้ย อันนี้ก็ชอบนะทุกคนคือเป็นสายแก้วอยู่แล้ว
แพ้ว่ากับแก้วคือจริงๆอันเนี้ยแอบเห็นแบบอยากอยากได้มานานแล้วจริงๆกับจีนแล้วก็แบบว่าพอมาเจอแบบซื้อรวมกับจีนแล้วมันจะได้โค้ดใช่ไหม
อืม
ก็เลยกดใบนี้มาเพิ่มด้วยอันนี้ก็ภูมิใจนำเหนอ
อ่า เอ้ยสีน่ารักมากเลยอ่ะน่าจะเข้ากับพวกเฟอร์นิเจอร์สีขาวปะ
อันนี้ก็มาจากร้าน ยู ดี Official นะคะเซตเนี้ยคือได้สองชิ้นเลยคุ้มปะ
ไอ้ตรงเนี้ยพอเราแบบอ่านหนังสือถึงหน้าไหนแล้วก็เอาตรงเนี้ยไปคั่นถูกต้องไหม
ถูกต้องแล้วครับเฮ้ยเฮ้ย
จีเนียสใครเป็นคนออกแบบเนี่ยวิเลิศ
เฮ้ยเพื่อนเก่งอ่ะเพื่อนรู้ด้วยว่าเราแบบว่าอยากได้เพราะสิ่งสิ่งนี้เลย
อ่าก็คือซื้อมาสองอันให้เราอันหนึ่งเหรอ
ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวไม่มีคู่นี่เขาต้องวางประกบกันอย่างนี้
อ๋อเหรอแต่ตามจริงน่าจะมีสีออกขาวๆเนาะแบบมันจะได้เหมาะกับห้องที่เป็นแบบแนวมูจิแนวมินิม่อลอะไรเงี้ย
ใช่ใช แต่อีกสีหนึ่งมันจะเป็นขาวดำมั้ง
แต่ว่าน่าจะเหมาะกับน้องๆที่แบบว่ากำลังวัยเรียนเนาะแบบหาที่คั่นหนังสือแบบชอบหาไงเวลาอ่านหนังสือเสร็จไม่รู้จะไปเอาที่คั่นหนังสือที่ไหนเราก็ไปหาจากที่เนี่ยแล้วก็ดึงเอามาใช้ได้เลยก็แบบเฮ้ยง่ายดีทุกคนพอใช้เสร็จเราก็เก็บอย่างนี้ ปุ๊บเข้าไปอู้
อู น่ารักจังเลย
้ เอ้ยอันนี้เราก็ชอบนะร้อยแปดสิบบาทเองอะ ใช่ไหม
แหมคุ้มใช่ไหมได้ตั้งสองชิ้นเลยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเราจะไปตามกดตามแต่ตามจริงเราก็ไม่ค่อยอ่านหนังสือหรอกเคส
ทำทำอย่างกับเราอ่านเราอ่านไหมเราก็ไม่อ่านหรอกเราเอามาตั้งเรียงหนังสือสวยๆสวยๆให้มันเป็นมุมแบบเอ้ยห้องห้องทำงานน่ารักจังเลย
อ๋อสวยๆอ๋อดูมีอะไร
ดูมีอะไรแต่ความจริงอะอ๋อไม่ได้อ่านหนังสือค่ะ
ไม่เราต้องสนับสนุนให้น้องๆที่ดูอ่านหนังสือ
เอาใช่ใช่เออไม่แต่เราเชื่อว่าตอนที่เรียนอะทุกคนน่าจะมีหนังสือเยอะอยู่แล้ว
เอออ่านหนังสือหนักอยู่แล้วแบบช่วงสอบช่วง midterm final โอ้ไฟลุกเลย
ไฟลุก
อันนี้คือกล่องใส่ทิชชู่นะ หรือว่าจะใส่แมสก็ได้ คือช่วงนี้ด้วยความที่แบบแมสเป็นปัจจัยห้าของเราแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือขาดไม่ได้ก็เลยไปหาที่ใส่แมสมาทุกคน
อันนี้มาจากร้านคูโพสโตนะคะ อ่านถูกไหมอะคูโพคูพาวคูพาวสโต
เดี๋ยวเราแปะชื่อให้ด้านข้างนี้นะคะ ถ้าเคสอ่านผิดต้องขออภัยนะ วัสดุเขาแบบว่าไม่ได้กองแกงเลยนะทุกคนในเรทแบบว่า แปดสิบเก้า บาทตอนแรกอะเราคิดว่ามันจะเป็นพลาสติกกากๆอะแต่อันนี้ค่อนข้างพรีเมียมเลยนะเคส
วัสดุแบบเป็นพลาสติกเนื้อหนา แล้วก็เป็นสีขาวนวลๆครีมครีม
อืม
รู้สึกว่าตั้งวางไว้บนบ้านอย่างเงี้ยแล้วมันแบบว่าดูคลีนดี แล้วก็ชอบตรงที่มันมีฝาปิดอะมันทำให้เราแบบว่า
ป้องกันฝุ่น
อืมแล้วก็แบบว่าถ้าใส่ทิชชู่เงี้ยทิชชู่ก็จะไม่เลอะ
นี่แต่เราขอสารภาพนะทุกคนด้วยความที่ <laughs> เราเป็นคนซุ่มซ่ามนะ มันก็เลยแบบว่ามีแอบแตกไปแล้วนะคะ
ฝาได้หลุดมาแล้ว <laughs> เพราะจินอะจินเมื่อกี้เห็นเลยนะตอนกับตาเลยคือแบบเดินเอาของขึ้นมาข้างบนกันใช่ไหม
ตกปับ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 
ปรึก็คือล่วงไปอยู่ที่ชั้นหนึ่งตายแล้ว
มันเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างแบบเนื้อแข็งเลยอะถ้าใช้งานจริงก็จะเป็นประมาณนี้ ข้างในก็จะใส่ได้ทั้งทิชชู่ธรรมดาหรือทิชชู่เปียกก็ได้ แล้วก็ใส่แมสก็ได้นะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ใส่น่าจะใส่แมสได้ประมาณ สามสิบ ชิ้นเนาะ
โอ้นี่ไงเขามีไอ้นี่ด้วยนี่
อ๋อ กันฝุ่นเข้าใช่ปะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ใช่อุ้ยอันนี้ดีอ่ะจินอยากได้
อยากได้
อยากได้
เพราะว่าแมสเต็มบ้านเลยเนาะไม่รู้จะเอาไปเก็บไว้ไหน
เออ
แล้วแบบกล่องใส่แมสมันค่อนข้างแบบว่าไม่มีฝาปิดแล้วมันทำให้ฝุ่นมันลงไปอะ
ใช่อันนี้หยิบง่ายด้วยอ่ะแบบเปิดฝาแล้วก็หยิบออกจากบ้านได้เลยอ่ะ
อันนี้ก็เชียร์นะคะทุกคนมันแบบว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ปัจจุบันเรามีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือแมส เพราะฉะนั้นเราต้องหาที่เก็บแมสนะคะทุกคน
ให้เดาก่อนว่าคืออะไร
ผ้าปูที่นอน
เฮ้ยผ้าม่านหรือเปล่า
<laughs> อันนี้ก็คือเป็นม่านอาบน้ำนะคะทุกคนที่แบบว่าขนาดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณสองร้อยหรอ
ใช่ใช่อันนี้มาจากร้าน เจ วาย เอส เค อันนี้เป็นหมวดในห้องน้ำนะคะทุกคน ก็คือแบบว่า คือที่บ้านเรามันจะไม่ใช่กระจกกั้นตรง shower อะก็เลยใช้เป็นผ้าม่าน
อ๋อ
แล้วอันเนี้ยลายมันน่ารักมาก
เป็นคนอินไลน์สกรีนหรือเปล่า
เออ ช่วงนี้อินไลน์แบบว่างานธรรมชาติภูเขาต้นไม้อะไรแบบเนี้ยเนาะ
อืม ปกติเราเป็นคนไม่ค่อยชอบซื้อผ้าม่านนะของที่คอนโดเรามันจะเป็นแบบกระจกอาบน้ำอ่ะ
อ่าใช่ใช่แต่แต่บ้านเราไม่ติดกระจกไงแม่แบบว่าดูดูแลทำความสะอาดยากก็เลยใช้เป็นผ้าม่านอาบน้ำ
เออ เออเออแต่ข้อเสียของการติดกระจกคือแบบว่ามันมันจะมีคราบน้ำตรงบริเวณกระจกอะวิผ้านุ่มเลยนะ
เออผ้าดีเลยนะเนี่ย
เป็นม่านม่านแบบดีเลยอะวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าฉันเจอนกตัวหนึ่ง
อุ๊ยจริงๆมันไม่อยู่ในห้องอาบน้ำก็ได้นะมันอาจจะเอามาใช้ในแบบว่าห้องนอนห้องทำงานอะไรเงี้ย
ไม่แต่รางมันไม่เข้ากันนะเคสอันนี้มันเป็นรูแบบรูที่แบบไว้ไอเสียบในห้องน้ำที่มันจะต้องมีตะขอเปล่า
ใช่ๆแต่แต่เราสามารถซื้อตะขอเพิ่มมาติดเองได้แล้วก็เลื่อนใส่รางไม้อะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันก็เข้า
อ่า เนี่ยมันจะเป็นตะขอแบบนี้เลยนะคะลักษณะผ้าประมาณนี้เลยอะลื่นๆนุ่มๆแล้วก็ไม่หนามาก
อุ๊ยอันนี้คุ้มมากเลยจริงรู้ไหมว่าอันเนี้ยเราเห็นราคาแล้วคือมันคุ้มมากเลยนะอันเนี้ยสองร้อยสี่สิบห้าแต่งานสกรีนดีนะเพื่อนนี่
เออ เข้าป่าปุ๊บต้องจุดเทียนวะเพื่อน
<laughs> อย่ามาบูลลี่เทียนเรานะ
เทียนที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะ
เทียนเหมือนเทียน แอล อี ดี ป่ะ อันนี้ สี่สิบเก้า บาท
นี่ไง
น่าจะซื้อมาอีกอันนะ เราซื้อมาอันเดียว เอาลองลองซื้อมาก่อนไงโคมไลท์
โอ้ยนึกถึงนี่เลยอะลอยกระทง
อะไรอ่ะ เอ้ย
ลอยลอยกระทง
อุ๊ย ลอยลอยกระทง
ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน แต่ตามจริงเราว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นอันนี้แล้วแหละ แล้วเราอ่ะหาซื้อมานานแล้วก็ไม่รู้จะไปกดที่ไหนดี
อืม ซื้อเจ้าไหนดีนะ ยังไงดี คือเราอะมี เขาเรียกอะไรนะ
คล้ายๆโคมอ่ะโคมที่เอาไว้รอไฟไปใส่อ่ะ
เออ เนี่ย มื้อดินเนอร์ ถ้าเกิดใครไม่อยากจุดไฟจริงๆอ่ะ ก็ใช้อันเนี้ยจุดไฟแล้วก็แบบทานดินเนอร์เนี่ยโรแมนติกปะ
เอ้ย ใต้แสงเทียน แอล อี ดี
ใช่ ใต้แสงเทียน แอล อี ดี
จะบอกว่าอันเนี้ยคือเราไปซื้อมาแพงมาก แต่เนี้ยเคสกดมาเป็นเซตอะทุกคน อันเนี้ยเป็นกล่องอเนกประสงค์นะคะ
ได้ตั้งกี่ชิ้นอะจินลองมานับซิต้น
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชิ้น
อันนี้คือเรากดมาเป็นเซตราคาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ร้าน Global House นะทุกคน
อันนี้ไม่ใช่ของพีนะทุกคน ตามจริงอะเว็บเนี่ยเขาจะมีทั้งของที่พีมาจากจีนเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เราจะเลือกกดแบบพร้อมส่งเลยเนาะ
ร้านนี้ส่งเร็วเหมือนกันนะ แบบว่าเอาไว้วางพวกของจุกจิกที่เราแบบไม่อยากให้มั่
ใช
นรกอะ แล้วก็จัดสรรมันเอามาใส่มาในกล่องนี้เนาะ เราชอบนะพวกงานขาวขุ่นอะ รู้สึกว่าใส่ของแล้วมันดูแบบว่าไม่ค่อยมีความรกอะ
แบบวัสดุแบบดีนะ ค่อนข้างแบบดีเลยทุกคน มันจะมีความแบบว่าไม่หนาไม่บางอะ อันนี้จะเป็นอันที่เป็นขนาดเล็กที่สุดนะ แล้วก็อันนี้ก็คือใหญ่รองลงมานะคะทุกคน ไซส์นี้ก็จะมีความแบบว่าใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง ข้างในจะแบ่งเป็นช่องให้เราชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ที่จินบอกว่าจินใช้เก็บไดนะ ส่วนอันสุดท้ายที่ใหญ่ที่สุดก็จะเป็นประมาณนี้เลย
เหมือนทรงถังสูงขึ้นมาแล้วก็มีหูหิ้วตรงนี้ด้วยค่ะ
อืม แต่อันนี้เราแบบไม่เข้าใจเอาไปวางอะไรอะ
วางถาดเครื่องประดับปะ
เครื่องประดับหรอแต่ว่ามันเล็กมากเลยนะ
อาจจะไม่ใช่เครื่องประดับก็ได้ อาจจะวางแบบพวกโน้ตอะไรอย่างงี้เปล่าโพสต์อิทอะ
อ๋อโพสอี
โพสต์อิทอะเอามาวางใส่ไว้ในนี้
น้องแม
น้องแมวค่ะ
ว น่ารัก
อุ้ยมีหัวสีส้มๆเหมือนส้มๆเราเลย
อันนี้คือเบาะรองนั่งรูปแมวนะคะทุกคน แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นแบบก้นแมวอ่ะ จินกดมาไซส์ สี่สิบคูณสี่สิบ นะ คิดว่าเอาไปวางตรงแบบโต๊ะทำงานอ่ะ ที่เป็นเก้าอี้ของจินนะ น่าจะแบบพอดี พอดีน้องก้นเรา เราอยากนั่งบนแมวอ่ะ เคสช่วงนี้เราอินแมวมาก เราเป็นทาสแมวไปแล้ว
หลงรักน้องแมวเราหรือเปล่า มันมีหางด้วยค่ะทุกคนดูสิ เฮ้ยหางมันดุกดิกได้อะจิน
แล้วก็มีความแบบนุ่มเลยนะทุกคน
<laughs>
มีความแบบยวบๆเลยเวลานั่งน่าจะแบบบรรเทาอาการปวดหลังได้อะ
ขนไม่ฟูมาก แล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ค่อยร่วงด้วยนะ แต่ขนมันเหมือนน้องแมวจริงๆนะ เหมือน เหมือนพวกน้องแมว British Shorthair
อ๋อนี่ไงด้านในเขาจะเป็นแบบอย่างนี้เลยนะคะ
เป็นโฟมนะคะ ข้างในเป็นโฟม
อ่าแปลว่าถอดซักได้
ใช่ ก็คือเอาเนี้ยไปซักมันจะได้ไม่เลอะไง
เออ ดีๆ เพราะว่าสีขาวขนาดนี้ไม่เปื้อนให้มันรู้ไปทุกคน
<laughs> น้องแมว น่ารัก เราชอบด้วย
ไม่ ไม่ ไม่ให้
<laughs>
นี่คือของเราเคส มันไปซ่อนอยู่ข้างหลังอะเคส
อ่า ผ้าปูโตลินิน ใช่ไหมใช่ไหม ใช
ใช่
่ อันนี้มาจากร้านเดียวกับร้านเทียนเราเลย ร้านพิกซี่
อืม จะบอกว่าแต่ก่อนอะเป็นคนคิดว่าผ้าปูโต๊ะมันไม่จำเป็นเคส แต่ว่าพอได้เอาไปปูแล้วแบบเออมันน่ารักอะมันต้องแบบต้องปูอะผ้าดีไหมลินินดีเนาะ
อุ้ย งานดีงานดี งานดี มันไม่ใช่ลินินที่เปิดมาแล้วมีกลิ่นอะอุ้ยเราว่าผ้าเขาไม่ค่อยสากด้วยนะ
เฮ้ยอยากเอาไปเป็นม่านเลย
โอ้ยเป็นม่านเอ้ยทำได้ทำได้เราว่าทำได้
เฮ้ยสวยนะ จริงเหรอ
แล้วก็ค่อยไปอัดแบบเป็นม่านก็ได้
อ่าถ้าไม่เอาไปคุมโต๊ะอะเอาจริงๆเอาไปเป็นที่แบบที่เราชอบใช้อะเวลาถ่ายแบบว่าถ่ายคลิปก็คือเอาไปวางที่พื้นแล้วก็ถ่าย insert ภาพ มันมีประโยชน์นะทุกคนเป็นทั้งผ้าม่านเนี่ยเอาไป adapt ผ้าม่านก็ได้ เอาไปวางบนโต๊ะกินข้าวก็ได้ หรือจะเอาไปแบบว่าเป็น prop ในการแบบว่าลองถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ
ใช่ เนี่ยมันก็จะเป็นลายผ้าลินิน แล้วก็ตกแต่งด้วยเขาเรียกพู่ห้อยๆดึงๆๆๆ
เออผู้ผู้
เอาไปปูโต๊ะทานอาหารแล้วว่ามันทำให้ความแบบว่าดูมูจิสไตล์ที่จินชอบเลย
เนาะ ใช่เราชอบอะไรอย่างนี้ทุกอันสุดท้ายอันสุดท้าย อันนี้คือของจีเนนนะคะ คือตะกร้าผ้าสามชั้นตึ๊ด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 แล้วก็มีล้อเลื่อนข้างล่างด้วยนะคะ ทุกคนเหมาะกับว่าเราอยู่คอนโด แล้วแบบคอนโดเขาจะแบบว่าไม่ค่อยมีพื้นที่เท่าไหร่เขาจะไปซักผ้าข้างล่างกันไงอย่างที่แบบจินถ่าย vlog กับเคส
อ่าใช่ อันนี้ก็เข็นลงไปข้างล่างได้เลยปะ
เธอจะเข็นไปทำไมมันถอดออกมาได้
เอา ก็มันมีล้อลากไงก็เผื่ออยากเข็นไปทั้งหมด
ไม่อันนี้เข็นแบบว่าอยู่ในห้องอะไรอย่างงี้ย้ายพื้นที่ แต่ส่วนอันเนี้ยก็คือเนี่ยถือตะกร้าผ้าอืม
ถอดออกมาใช้ได้
ไปข้างล่างก็พกพาสำหรับผู้หญิงตัวเล็กอย่างเรา
เฮ้ยเราว่ามันดีอ่ะมันสามชั้นก็น่าซื้อมาให้คุณแม่นะเนี่ย
เรากะว่าจะซื้อมาแบบว่าชั้นบนเราจะเอาแบบว่าใส่แบบผ้าชนิดนี้ชั้นล่างใส่ผ้าชนิดนี้อะไรแยกส่วนกันอะไรเงี้ย
แยกสีผ้าได้
มันแบบว่าดูคุ้มค่าดีแล้วแบบราคาประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท
อันนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นกันบ่อยๆว่ามันมีช่วงหนึ่งที่คนนิยมมาก
โอ้ฮิตมาก คนรีวิวเยอะมาก แล้วตอนนั้นคือเราก็อยากจะซื้อแต่ว่าเราไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนไงเขาดีไซน์มีความแบบมินิมอลแล้วแบบเหมาะกับห้องคอนโดเรามาก
ไซส์มันจะต่างกันนะทุกคน ชั้นล่างอ่ะมันจะเป็นไซส์ใหญ่สุด
ส่วนอันนี้จะเป็นชั้นบนกับชั้นกลางเขาจะเป็นตะกร้าไซส์ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ถอดออกมาได้นะ
แล้วว่าชั้นบนสุดมันดีนะ มันสามารถวางพวกผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มวางข้างบนก็ได้นี่ใช่ปะ
ล้อเขาค่อนข้างลื่นเลยนะ เนี่ยดูสิลากลื่นเลย
อันนี้คือลากบนพรมนะคะ ทุกคนก็ยังลื่นเลย
อืม อันนี้คือจินประกอบเองนะ มันจะแบบว่าประกอบยากนิดนึง เพราะว่าแต่ละชั้นมันจะต้องดันอะเห็นจินประกอบปะมันแน่นอะมันกึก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 แต่ว่าพอประกอบแล้วมันก็แข็งแรงเลยอะคิดว่าเวลาย้ายสถานที่อะถอดออกให้กลายเป็นชิ้นเล็กได้จะได้เคลื่อนย้ายง่ายๆ
อ๋อ
อันนี้ก็ดีนะทุกคน ขอสารภาพนิดนึงว่าเราแอบซื้อเกินมานิดนึงนะทุกคน เกินงบมาประมาณสามร้อยอืม
สามร้อย ก็ถือว่าไม่เยอะเนาะ ต้องให้อภัยเรานะคะทุกคน เพราะของมันน่ารัก
ก็ใครที่แบบว่ากำลังมองหาของแต่งบ้านก็อย่าลืมเข้าไปดูในเว็บไซต์นี้เลยนะคะ น็อกน็อก ดอท คอม เขาจะมีแบบว่าแคมเปญส่วนลดต่างๆมากมายเลย ตามจริงเขามีแคมเปญต้นปีท้ายปีสิ้นเดือน สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ จุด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 เนี่ยครบ
คือมีครบเลย
ใช่ ก็ลองเข้ามาดูในเว็บไซต์ น็อกน็อก ดอท คอม คือครบจบทุกเรื่องบ้านเลยทุกคน เหมือนเคาะประตูปะ น็อกน็อก
นัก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 
น็อกน็อกใช่ไหมฝรั่งเขาเรียกน็อกน็อกปะ
ใช่ใช่มาซื้อกันสิ นักนัก
เออ <laughs> ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย